นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Nissan Kicks E-POWER 2020 การขับเหมือน EV แต่เติมน้ำมันแรงจัดจ้านไม่เป็นรองใคร โดยในครั้งนั้นเป็นครั้งแรกกับการที่ทางนิสสันนำสื่อมวลชนมาทำความรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ อย่างเทคโนโลยี e-Power ซึ่งเป็นการทดลองขับขี่ในรูปแบบสนามปิด ซึ่งในการทดสอบอาจจะไม่ได้ทดสอบระบบในบางส่วน ที่อยู่ในเทคโนโลยีความปลอดภัย Safety Shield Technology และ Nissan Intelligent Mobility รวมถึง Handling ต่างๆ ในการขับขี่บนสภาพท้องถนนจริงว่าเป็นอย่างไร จนล่าสุดทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย ได้จัดการทดสอบ Nissan Kicks E-POWER ขึ้นมาอีกครั้ง โดยในครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์สมรรถนะการขับขี่ในรูปแบบการใช้งานจริงบนถนนทั่วไป ในสภาพการจัดจราจรที่เป็นจริง ที่มีหลากหลายรูปแบบทั้งเส้นทางในเมืองหลวงและต่างจังหวัด โดยเส้นทางที่ใช้ทดสอบในครั้งนี้ ใช้เส้นทางไปกับกรุงเทพกาญจนบุรี กับระยะทางกว่า 450 กิโลเมตร ซึ่งตลอดเส้นทางจะมีถนนในหลายรูปแบบให้ได้ทดลองและทดสอบ Nissan Kicks E-POWER กันอย่างเต็มที่ ทั้งเส้นทางในเมืองที่จราจรแน่นหนาในช่วงเช้า หรือจะเป็นเส้นทางบนถนนหลวงไฮเวย์ที่โล่งยาว ที่จะได้หวดดูพละกำลังของระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า จะเป็นอย่างไรแม้กระทั่งเส้นทางขึ้นลงเขา ที่จะได้ลองระบบช่วงล่างกันอย่างเต็มเหนียว เรามาดูกันว่ารถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% แต่เติมน้ำมันจะเป็นอย่างไร เมื่อเจอกับท้องถนนทั้งในแบบนอกเมืองและในเมืองของเมืองไทย แต่ก่อนจะไปรับรู้ถึงสมรรถนะการขับว่าเป็นอย่างไรนั้น เรามาย้อนดูดีเทลรายละเอียดของ Nissan Kicks e-Power กันสักนิด ต้องบอกก่อนว่า Nissan Kicks e-Power เป็น crossover ขนาดเล็กที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย Nissan Kicks e-Power เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก ที่ขณะนี้เป็น segment ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะตลาดเมืองไทยขณะนี้ ซึ่งคู่แข่งในตลาดโดยตรงคงหนีไม่พ้น Mazda CX-30 Honda HR-V และเบอร์หนึ่งอย่าง Toyota CHR ที่เป็นรถพลังงานทางเลือกใหม่เหมือนกัน Nissan Kicks E-POWER มีมิติตัวถังภายนอกยาว 4,290 มิลลิเมตร กว้าง 1,760 มิลลิเมตร สูง 1,615 มิลลิเมตร ระยะมาตรฐานล้อยาว 2,615 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหน้า 1,520 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหลัง 1,535 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นถึงใต้ท้องรถ Ground Clearance 175 มิลลิเมตร เป็น crossover ที่ได้รับการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานเส้นสายของอาร์มที่เข้ากับการใช้งานจริงได้อย่างลงตัว โดดเด่นทันสมัยด้วยกระจังหน้าแบบ V-Motion ที่มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบบูมเมอแรง LED Signal Light ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน DRL แบบ LED ไฟหน้า พร้อมระบบ Follow Me Home เช่นเดียวกันกับชุดไฟท้ายที่เป็น LED รูปร่างภายนอกโดยรวมแล้วของ Nissan Kicks E-POWER ได้รับการออกแบบให้ดูปราดเปรียว กว้างและยาวด้วยหลังคาแบบลอยตัว Floating Roof ที่มาพร้อมบังแดด Wrap Around Visor จากกระจกหน้าไปถึงกระจกหลัง เสาหลังคาท้ายถูกซ่อนพรางสายตาด้วยสีดำที่ผสมผสานเข้ากับกระจกประตูท้าย ในขณะหลังคาแบบลอยตัวที่ถูกขยายออก ทำให้ดูโดดเด่นสะดุดทุกสายตา เสริมด้วยภาพลักษณ์ในสไตล์รถ crossover ยกสูงด้วยโปร่งซุ้มล้อสีดำ ที่มากับล้อสี two-tone Diamond Cut ขนาด 17 นิ้ว ภายในห้องโดยสารของ Nissan Kicks E-POWER โดยรวมถูกถอดแบบมาจาก Nissan Almera แผงหน้าปัด หน้าจอ Infotainment พวงมาลัย และเบาะที่นั่ง ดีไซน์ได้อย่างลงตัว ดูเรียบง่ายโดดเด่นด้วยจอสีแสดงผลบนหน้าปัดขนาด 7 นิ้ว มาพร้อมระบบ Infotainment เต็มรูปแบบกับระบบจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับ FM AM Bluetooth Apple CarPlay ใช้งานง่ายเชื่อมต่อได้ดี